ฝากบอกถึงผู้ชายที่อกหัก ไม่ต้องไปสนใจ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเสียน้ำตา ในประเทศเราในโลกเราอะผู้หญิงมีเยอะกว่าผู้ชาย ไม่ต้องเครียด ก็เหมือนกันแหละ ผู้หญิงอะไม่ตายก็หาใหม่ได้ มันไม่ดีก็ทิ้ง มันไม่ดีก็เลิก มันอยากบอกเลิก ก็เลิก จบ เราเลิกกันเถอะ เออ เลิกก็เลิก ไม่ต้องไปรั้งมันไว้ หาใหม่ หาที่แบบว่าดีๆอะ ผู้หญิงสวยทั้งโลกเนี้ยมีเยอะแยะ แต่ผู้หญิงดีๆหายาก เอาที่นิสัยดีๆไว้ก่อน หน้าตาไม่ต้องซีเรียส เราไปทำใหม่ได้ มันไม่สวย เก็บเงินเข้าเก็บเงินให้มันไปทุบหน้าใหม่ จบ แต่นิสัยดีเลิศ นิสัยมันเปลี่ยนยากกว่าหน้าตารู้ปะ เปลี่ยนยากมากๆ คนเจ้าชู้ยังไงมันก็เจ้าชู้อยู่งั้นพยายามเลือกดีๆเข้า เข้าร้านเหล้าเจอสวยๆไม่ต้องไปสนใจ อยากได้แฟนดีๆนะ เข้าวัดทำบุญทุกวันพระ เดี๋ยวก็เจอ จริงๆนะ อย่าได้แคร์ เป็นผู้ชายก็เลือกได้ ไม่หล่อก็มีสิทธิ์เลือก ขอให้มีเงินจบ